สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เจอกับ Dr.O Go Guide guideline สุขภาพสบายๆสไตล์ Dr.O เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในส่วนของถ้าเกิดใครนะครับผ่านไปมาในส่วนของถนนกิ่งแก้วเราเดินขับรถไปนะครับเราก็จะมีในส่วนของป้ายใหญ่ๆที่ติดบนโรงพยาบาลเลยนะครับที่อยู่ข้างบนก็คือมะเร็งตรงเป้าวันนี้เราจะมาทราบกันว่าเอ๊ะในส่วนของมะเร็งตรงเป้าของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เรามีอะไรบ้างไปพบกับคุณหมอปณทัศน์นะครับเป็นคุณหมอด้านมะเร็งโดยตรงเลยนะครับแล้วตามกันมาเลยครับนี่ก็จะเป็นศูนย์มะเร็งตรงเป้าอันนี้ก็จะเป็น Target Therapy Center Cancer Center นะครับก็คือเป็นศูนย์มะเร็งตรงเป้านี่เราก็เข้าไปเลยนะครับก็จะ เข้าไปก่อนนะครับเขาก็ สวัสดีครับ สวัสดีน้องปณทัศน์เลยครัับวันนี้พี่มาเยี่ยมชมในส่วนของ
สวัสดีคร บ ครับ
ศูนย์มะเร็งของโรงพยาบาลเรานะครับ
ครับ
ในส่วนของมะเร็งตรงเป้านะครับแล้วก็ทักทายเนอะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับต้องให้แนะนำตัวนะครับกับท่านผู้ชมก่อนนะครับ
ครับ
ครับผม
ผมนายแพทย์ปณทัศน์แก้ววาทีนะครับหรือหมอปั่นครับผมเป็นอายุรแพทย์สาขามะเร็งวิทยานะครับก็รักษาโรคมะเร็งโดยตรงครับ
หมอมะเร็งโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เราหน้าตาดีนะครับ
ครับ
ในส่วนของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เรารู้สึกว่าจะมีในส่วนของการรักษามะเร็งตรงเป้านะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของนะ A port
พอร์ต A ครับพอร์ต
port A
A
port
เนาะครับ
A นะครับงั้นเราจะมาพูดกันตรงนี้ดีกว่านะแล้วก็มานั่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มถามคุณหมอปณทัศน์น้องปณทัศน์นะครับว่าในส่วนของโรง
ครับ
ศูนย์มะเร็งของเราเนี่ยมีการปรับปรุงในส่วนของสถานที่มาใหม่ล่าสุดเลยดูสวยงามอลังการมากเลยนะครับมี
ครับ ครับ
เขาเรียกโต๊ะ
โซฟา
โซฟาแบบว่าเหมือนที่ปารีสมาเลยโดยตรง
ครับ
นะครับ
คือเนื่องจากว่าในช่วงปีหลังครับคนไข้เนี่ยให้ความไว้ใจมารักษาที่ศูนย์มะเร็งเราเยอะขึ้นครับก็ได้ปรับปรุงสถานที่ครับคืออันดับแรกก็คือจะมีโซฟาที่นั่งพักสำหรับคนไข้อย่างสบายนะครับมีประมาณ16ที่นั่งนะครับแล้วก็ในข้างในเนี่ยครับเป็นห้องตรวจนะครับมีโต๊ะตรวจ2ที่ครับแล้วก็มีห้องให้ยาเป็นยาเคมี one day เป็นเคมีบำบัดให้แบบเป็น one day ไปเช้าเย็นกลับ
ก็สถานที่สะอาดสวยงามนะครับ
อืม ครับ
มั่นใจในส่วนของความสะอาดแล้วก็การรองรับในส่วนของผู้ที่จะมารับบริการได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่2ไอเนี่ยพี่อยากทราบว่าของน้องปณทัศน์ในส่วนของ
ครับครับ ครับ
การรักษารูปแบบในส่วนของ ศูนย์มะเร็งของเรานะครับของโรงพยาบาลจุฬารัตน์
ครับ
9มีรูปแบบไหนบ้างครับ
ครับหลักๆครับคือตามชื่อศูนย์ครับศูนย์มะเร็งตรงเป้าตามสมัยก่อนเนี่ยเป็นโรคมะเร็งเราก็จะให้ยาเคมีบำบัดครับซึ่งการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยมักจะมีผลข้างเคียงเยอะ ไปโดนเซลล์ปกติโดยที่ไม่ใช่เซลล์เป้าหมายครับปัจจุบันเนี่ยเรามีการตรวจยีนครับตรวจยีนเพื่อเลือกยามะเร็งมุ่งเป้าที่เข้ากับการกลายพันธุ์ของมะเร็งชนิดมะเร็งนั้นๆครับมันจะกำจัดเซลล์มะเร็งได้ดีกว่าการให้ยาเคมีบำบัดแบบสมัยก่อนครับถามว่าเคมีบำบัดก็ยังมีที่ใช้อยู่ในมะเร็งบางชนิดครับ แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับยามะเร็งมุ่งเป้าได้ด้วยเพื่อประสิทธิภาพในการรักษามะเร็งที่ ดีขึ้นคนไข้อยู่ได้นานขึ้นแล้วก็ผลข้างเคียงในการรักษาน้อยลงครับครับ
เอ๊ะแล้วในส่วนของยกตัวอย่างในส่วนของมะเร็งตรงเป้านี่มีอ๋อมะเร็งชนิดไหนบ้างพอจะบอกคร่าวๆได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับมะเร็งปัจจุบันเนี่ยที่มีการใช้ยามะเร็งตรงเป้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับคือเช่นมะเร็งปอดครับ
อ๋อ
มะเร็งปอดเนี่ยตามสมัยก็คือให้เคมีแบบเป็นฉีดครับให้แล้วผมร่วงอาเจียนเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการรักษาเป็นยากินครับเป็นยากินกินแค่วันละ1เม็ดอาการจากโรคมะเร็งปอดอาการเหนื่อยก็จะดีขึ้นคนไข้ก็มักจะมีชีวิตอยู่ได้หลายปีแม้ว่าเป็นระยะลุกลามครับ
มะเร็งปอด นะครับ อืมให้ อ๋อ ครับ อืม นอกจากนั้นเนี่ยได้ยินข่าวว่าเรามีในส่วนของการให้สารอาหารนะครับผ่านระบบที่เขาเรียกว่าพอร์ต
ครับ
A ครับผม
ครับ Port A เนี่ยครับอย่างบอกก่อนครับพี่โอปกติเนี่ยคนไข้เวลาให้เคมีบำบัดนานๆเนี่ยครับปกติเราให้ทางเส้นเลือดใช่ไหมครับเคมีบำบัดเนี่ยมันจะเป็นยาที่มีความเข้มข้นสูงครับให้ทางเส้นเลือดตามแขนตามขาเนี่ยจะมีการระคายเคืองให้ไปสักชั่วโมงหนึ่งแขนก็จะบวมครับพอให้นานๆเนี่ยคนไข้ก็จะไม่มีเส้น
ครับ อ๋อต้องแทง สอย ครับ อ๋อ
ในการจะให้ครับ
ใช่ ถูกถูก
เราก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Port A
ครับ
catheter เนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ที่ฝังอยู่บริเวณผิวหนังครับ
อืมแล้วตัวนี้
เล็กๆครับประมาณขนาดเท่าเหรียญ10ครับ
เล็กๆอ๋อ
ฝังเข้าสู่หลอดเลือดใหญ่ครับใต้กระดูกไหปลาร้านะครับจุดประสงค์ก็คือตัว
เล็ก
port เนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ให้ยาให้สารน้ำจะเข้ากับเส้นเลือดดำใหญ่โดยตรงแล้วก็เข้าสู่หัวใจทำให้ยาเนี่ยดูดซึมได้เร็วนะครับPort A เนี่ย มีที่ใช้คือ1ไว้ให้ยาเคมีบำบัดครับ
ๆอืม
2 คือเวลาคนให้ยาเคมีบำบัดหรือโรคมะเร็งมักจะต้องตรวจเลือดบ่อยนะครับก็สามารถดูดเลือดจากตัว
อ๋อ
Port A เนี่ยไปตรวจได้เลยไม่ต้องเจาะเลือดคนไข้ก็จะไม่เจ็บครับ3คืออย่างที่ทราบกันคนไข้มะเร็งเนี่ยมักจะทานไม่ได้จะกินข้าวได้น้อยครับร่างกายก็จะทรุดโทรมเราก็จะมีบริการให้สารอาหารทางเส้นเลือด
ครับ
นะครับสารอาหารเส้นเลือดเช่น TPN SmofKabiven อย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างก็ถ้าให้ทางเส้นเลือด แขนขาเนี่ย
ก็ต้องทำบ่อย
จะระคายเคืองจะเจ็บครับให้ไปแบบวันหนึ่งเส้นก็จะบวมแดงนะครับถ้าเราต้องให้ยานานๆเนี่ยให้ทาง
อ๋อระคายเคือง อ่า
Port A catheter เนี่ยจะดีกว่าครับ
ครับ อ๋อ
ข้อดีนะครับ Port A เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีการติดเชื้อครับมักจะไม่ค่อยมีการติดเชื้อเลยไม่เหมือนแบบพวก C-line อะไรอย่างเงี้ยครับที่จะติดเชื้อได้ง่ายคราวนี้การดูแลครับเป็น
อ๋อ
Port A เนี่ยก็สะดวกครับพี่เพราะว่ากลับบ้านไปก็ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีระยงระยางออกมาเลยไม่เหมือนเส้นเลือดที่คาไว้สามารถอาบน้ำได้ตามปกติออกกำลังกายได้ขึ้นลงบันไดใช้ชีวิตประจำวันนอนคว่ำนอนหงายได้ตามปกติไม่ต้องระวังครับแล้วก็เวลาทุกครั้งที่มาหาหมอเนี่ยจะให้ยาจะตรวจเลือดก็ทำผ่าน
อ๋อ
Port A catheter ได้เลย ครับสะดวกมาก
อืมถือว่าเป็น option ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ
option ที่ดีครับ
คนไข้ที่เป็นในกลุ่มของโรคมะเร็งนะครับสามารถ
ครับครับ
ใช้ตรงนี้เป็นตัวเสริมได้นะครับ
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
เอ๊ะน้องบรรณทัศน์นะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนี่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาจะตัดสินใจมาในส่วนของการรักษาในส่วนของศูนย์มะเร็งและก็ในส่วนของมะเร็งตรงเป้าเราเนี่ย
ครับ ครับ
ข้อดีของเรานี่มีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ในศูนย์มะเร็งเราเนี่ยครับจะบอกว่าเป็นศูนย์ที่ครบวงจรครับคือโรคมะเร็งเนี่ยเราจะเริ่มจากการตรวจชิ้นเนื้อครับหรือว่าการ biopsy นะครับเราสามารถทำ biopsy ได้แล้วก็ผลชิ้นเนื้อที่เราเนี่ยปกติถ้าตามโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยครับจะรอผลนานมากรอประมาณเดือนหรือเดือนครึ่งแต่ที่เราเนี่ย
อ๋อ
biopsy เนี่ยรอผล3วันครับทำให้เราเข้าถึงการรักษาได้เร็วครับโรคมะเร็งพอรักษาเร็วเนี่ยคนไข้จะอยู่ได้นานมีโอกาสหายขาดได้สูงขึ้นครับที่เราเนี่ยครับครบวงจรในการรักษา
อ๋อ อ๋อ
ทั้งการตรวจชิ้นเนื้อการตรวจยีนการรับยาเคมีบำบัดหรือการรักษาด้วยยามุ่งเป้าครับที่สำคัญเนี่ยครับ ผมมีอะไรจะคุยกับญาติกับคนไข้จะ advice โดยตรงจะให้เขามีส่วนเลือกในการ เลือก option แบบนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างในการรักษา
ครับ
ครับให้เขามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
ครับผม
ครับแล้วก็ที่เราเนี่ยครับที่สำคัญสุดท้ายครับแทบจะเป็น one stop service ครับคือทำที่เรามาที่เราจบปุ๊บจ่ายตังค์รับยาทำที่เราได้ที่เดียวเลย
ครับ ครับ
และบริการรวดเร็วได้พบมาเนี่ยได้พบแพทย์เร็วครับมาปุ๊บลงทะเบียนเนี่ยไม่เกิน15นาทีผมก็จะมาตรวจ
เป็น one stop service ได้เลยมาที่เดียวจบอยู่ที่เดียวปั๊บก็สามารถที่จะทั้งตรวจรักษารับยาแล้วก็กลับบ้านใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
one stop service ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อถือว่าดีมากเลยเอ๊ะแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเราเองก็ยังมีในส่วนของก็เรียกว่าหอผู้ป่วยมะเร็งโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเนี่ยเพิ่งเปิดครับหอผู้ป่วยมะเร็งเราเนี่ยครับรับผู้ป่วยในที่เป็นโรคมะเร็งได้12เตียงครับโดยที่พยาบาลเนี่ยผ่านการอบรมด้านมะเร็งวิทยามานะครับที่สำคัญทีมแพทย์เราเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญครับทั้งศัลยกรรมโรคมะเร็งหรือว่า surgical oncologist มี medical oncologist แล้วก็มีหมอ intervention ช่วยกันดูคนไข้นะครับครบวงจรครับ
ถูกต้องโอ้มีแบบว่าวอร์ดเฉพาะ
ครับ ใช่ครับ
สำหรับผู้ป่วยมะเร็งโดยตรงนะครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถมารับบริการในส่วนของศูนย์มะเร็งตรงเป้าของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9กับหมอปณทัศน์ได้เลยนะครับงั้นสุดท้ายจริงๆนะวันนี้นะพี่ก็ดีใจมากที่ได้มาเยี่ยมนะครับ
ครับ
ก่อนจะจบให้น้องปณทัศน์ฝากสำหรับท่านผู้ชมนะครับในส่วนของมะเร็งตรงเป้าสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อครับก็อยากจะเรียนคนไข้ที่เป็นมะเร็งแล้วก็ญาติครับคนเราเนี่ยมักจะหมดกำลังใจครับแต่ว่าถ้าเรามาพบแพทย์ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องเนี่ยครับเราจะสามารถอยู่กับมันได้
อ่า
นะครับโดยที่เราจะไม่เสียชีวิตนะครับมีกำลังใจในการรักษาได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับญาติหรือคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาได้ทุกวันนะครับศูนย์เราเนี่ยเปิดทุกวันครับ7วันทำการ
อ๋อ อ๋อ อืม สุดท้ายนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับน้องบรรทัศน์ของเราก็ฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับหรือว่าต้องการติดตามนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไอคอนด้านล่างนี้นะครับแล้วก็พบกับ Dr. O Go Guide
Guideline สุขภาพสบายๆครับ
สไตล์ Dr. O ครับแล้วเจอกันใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ